ฟังก่อนท่านทั้งหลายฟังบรรยายเป็นคำกลอน เล่าขานตำนานพระนอนตำบลภูปอจังหวัดกาฬสินธุ์ ตามที่ชาวบ้านภูปอเขาแห่งหนึ่งเป็นสถานที่สำคัญ ทางประวัติศาสตร์นั้นมีพระพุทธไสยาสน์สององค์ ซึ่งมีผู้เล่ากันมาว่าพระพุทธไสยาสน์ภูปอ สร้างสมัยพระธาตุพนมน้อเหตุที่สร้างสององค์เหตุที่สร้างสององค์ เมื่อพระพุทธเจ้านิพพานแล้วนิพพาน ได้เก้าปี พระอรหันต์ทั้งห้าร้อยองค์พร้อมพระมหากัลลปะ เป็นหัวหน้าได้นำพาพระอุรังคธาตุนั้นมา มาบรรจุไว้ที่ภูกำพร้าแล้วก็สร้างพระธาตุครอบไว้แล้ว ก็สร้างพระธาตุครอบไว้ โดยมีพญา องค์เป็นผู้ร่วมมือสร้างในครั้งนี้ สร้างเป็นที่ประดิษฐานพระอุรังคธาตุของพระพุทธเจ้า จึงเรียกว่าพระธาตุพนม ตอนที่สร้างพระธาตุพนมนั้นชาวพุทธที่ได้ยินข่าวชาวพุทธที่ได้ยินข่าว ก็พากันหลั่งไหลทั่วทิศ ก็พากันหลั่งไหลมาทั่วทิศ ข่าวที่สร้างดังไปทั่วทิศ ข่าวที่สร้างดังไปทั่วทิศ ต่างก็ตั้งใจมาร่วมสร้าง ไม่คำนึงถึงความยากลำบากแล้วก็เดินทางไปร่วมไม่ทัน จึงพร้อมใจกันสร้างไว้ที่ภูปอ เป็นพระพุทธไสยาสน์รูปร่างปรินิพพานไว้สององค์ เมื่อสร้างแล้วจึงกลับบ้านเมื่อนอน เมื่อสร้างแล้วก็กลับบ้านเมื่อนอนเป็นชนชาติใดไม่ปรากฏหลักฐาน ได้ยินพ่อแม่เพิ่นเล่า เล่าให้ฟังต่อต่อกันมา ว่าพระธาตุพนมนั้นสร้างเมื่อพศ เก้า พระธาตุพนมสร้างพศ เก้า ก็เชื่อว่าพระพุทธไสยาสน์แล้วก็เชื่อว่าพระพุทธไสยาสน์ถูกสร้างไว้ในสมัยเดียวกันถูกสร้างไว้ในสมัยเดียวกัน